เราว่าเราละหมาดอยู่ทุกวันพี่น้องแต่ขณะเดียวกันเราไม่เคยได้เช็คไม่เคยได้ตรวจสอบรุงกุลเกาลีรุงกุลเฟียลีรุงกุลกอนบีองค์ประกอบของละหมาดของเราตกตองหรือมาให้พี่น้องเราตั้งนากระทำอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการเช็คตรวจสอบผลสุดท้ายในวันอาคิเราะห์พี่น้องเท่ากับว่างเปล่าแต่ละวักตูนี้ไม่มีการละหมาดของเราเลยนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกความขาดทุนณวันนั้นพี่น้องครับไม่สามารถที่จะโยนลบมาชดเชยแก่ตัวได้แล้วในโลกดุนยาใบนี้ร็อบบานาอับซรนาวะซามีอานาฟารจิอานานะมันซอลิฮันอินนามูกินูนอัลลอฮ์เขาบอกอย่างชัดเจนพี่น้องชาวนรกที่วิ่งวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้พระเจ้าของเราเราพบเห็นแล้ววะซามีอานาเราได้ยินแล้วพี่น้องฟารจิอานาโอ้อัลลอฮ์ให้เราลบมาโลกดุนยาสักครั้งหนึ่งเลยนะมันซอลิฮันโอ้อัลลอฮ์เราจะทำอามานที่ซอและอินนามูกินูนแท้จริงแล้วพวกเราทั้งหลายมั่นใจแล้วเชื่อแล้วอยากกินแล้วพบเห็นแล้วโอ้อัลลอฮ์โอ้พระเจ้าของพวกเราไม่มีโอกาสแล้วพี่น้องที่รักทุกท่านไม่มีโอกาสได้ลบมาเลยเพราะฉะนั้นเราไปเสียใจในภายภาคหน้านี้ทางทางที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกไว้ณวันนี้พี่น้องสมควรเป็นอย่างยิ่งพี่น้องครับถึงเวลาที่เราจะต้องปรับโครงสร้างในการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยาใบนี้เพื่อให้สอดคล้องต่อหลักการศาสนา